สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iambenya วันนี้นะคะ เราจะพามาทำ Cyanotype Printing หรือว่า Sun Print ค่ะ ชื่อภาษาไทยก็คือภาพพิมพ์แสงอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งสารประกอบตั้งต้นหลักนะคะ ก็คือ ferric ammonium citrate และโพแทสเซียม ferric cyanide ค่ะ แต่ว่าเราสั่งมาจากแอปส้มนะคะ มันเป็นชุดอุปกรณ์การทำเลย เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าสารตั้งต้นเป็นอันเดียวกันไหม ส่วนผสมนะคะก็ใช้ หนึ่งต่อหนึ่ง ค่ะ ขั้นตอนพวกนี้นะคะต้องทำในที่หลีกเลี่ยงแสง ยู วี นะคะ อาจจะไม่ต้องมืดมากก็ได้ ปิดม่านปิดอะไรกัน ยู วี โดนเนาะ ไม่งั้นมันจะเปลี่ยนสีค่ะ ใช้อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ ผสมให้เข้ากันเลย หลังจากนั้นก็ทาลงบนกระดาษที่อุ้มน้ำนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำเป็นลายผ้าก็ได้ค่ะ น่ารักแล้วก็เก๋ไปอีกแบบเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำพวกดอกไม้ ใบไม้ค่ะ ภาพ negative film นะคะ ก็ใช้ได้นะ เสร็จแล้วทับด้วยกระจกค่ะ เพื่อให้มันล็อกแน่นไม่เคลื่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำไปตากแดดค่ะ ไปกันเลย เมื่อตากแดดนะคะ พอเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นสีกลมๆ หรือออกดำๆค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้เลย เราก็จะนำพวกใบไม้ใบหญ้าที่เราเอามาติดนะคะ เอาออกค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปล้างตามสารต่างๆ ดังต่อไปนี้ อันแรกน้ำส้มสายชูค่ะ ล้างให้ชุ่มๆไปทั่วข้างหน้าเลย แล้วเราก็จะใส่ไปในไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะบางคนอาจจะแพ้ได้เนาะ มันก็มีความกัดกร่อนเบาๆแหละ ใส่ถุงมือก็ดีนะคะ หลังจากนั้นเราจะล้างด้วยน้ำชาเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำไปตากรอแห้ง นำไปติดผนังบ้าน หรือว่าตกแต่งสถานที่ต่างๆได้ตามใจเลย เป็นไงคะ ไม่ยากกันใช่ไหม ลองไปทำดูกันนะ